พุทธังธัมมังสังฆัง จาติกันตังมรณะกัน ปานาติกันสารพัดกันกัน พุทธังอรหังจังงังภาเวสัมปติชามิ เมสัมมุขาสัพพาหรติ เตสัมมุขาอิอรนังอรหังกุสลาธัมมา สัมพุทโธทุสนโสนะโมพุทธายะ พระคาถาบทนี้เป็นคาถาสายล้านนาที่ขึ้นชื่อในด้านการคุ้มครอง ป้องกัน และตัดเคราะห์ มิใช่เพียงคำภาวนาเพื่อความสบายใจ แต่เป็นการอัญเชิญพลังแห่งพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์มาตั้งเป็นเกราะกำบังชีวิต ผู้สวดด้วยความเคารพ จิตจะตั้งมั่น ไม่หวั่นไหวต่อสิ่งอัปมงคล และพลังไม่บริสุทธิ์ทั้งหลาย หัวใจสำคัญของพระคาถานี้ คือการกันภัยรอบด้าน ทั้งภัยที่มองเห็นและมองไม่เห็น คำว่าจาติกันตังและมรณะกัน เป็นการตัดเคราะห์จากวิบากกรรมเก่าไม่ให้ลุกลามรุนแรง ส่วนคำว่าปานาติกันสารพัดกันกัน เป็นเกราะคุ้มครองจากอุบัติเหตุ ภัยอันตราย และเหตุร้ายที่เกิดขึ้นโดยไม่คาดคิด คาถานี้จึงนิยมใช้ภาวนาในยามเดินทาง ยามดวงตก หรือช่วงชีวิตที่ต้องเผชิญแรงกระแทกจากเคราะห์กรรม พลังของพระคาถาจะเด่นชัด เมื่อผู้สวดตั้งจิตอธิษฐานด้วยความสงบ ไม่ท้าทาย ไม่ลองของ แต่ภาวนาด้วยความนอบน้อม เพราะคาถานี้ไม่ได้ทำหน้าที่บังคับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ หากแต่เป็นการเปิดทางให้พลังแห่งธรรมเข้าคุ้มครอง เมื่อใจไม่กลัว สิ่งไม่ดีย่อมถอย เมื่อใจตั้งมั่น ภัยทั้งหลายย่อมอ่อนแรงลงเอง ครูบาธรรมชัยแห่งวัดทุ่งหลวง เมตตาถ่ายทอดคาถานี้ไว้ เพื่อให้เป็นที่พึ่งยามคับขัน เป็นเกราะธรรมติดตัว มิใช่เพื่อให้ผู้สวดเหนือใคร แต่เพื่อให้รอด ปลอดภัย และไม่หลงทาง เพราะพระคาถาที่แท้จริงไม่ใช่คาถาที่ดังที่สุด แต่คือคาถาที่คุ้มครองชีวิตได้จริง